สบายดี สบายดีลุงป้าน้าอาทุกคนทุกท่าน สวัสดีพี่น้องฝั่งไทย สบายดีพี่น้องฝั่งลาวเด้อ สบายดีทุกหม่องทุกบ่อนเนาะ สิลงไปเกี่ยวข้าวสิไหวบ่วะ ฮะ สับปะหยากระดอกกระเดี่ยแท้ จะไหวไหม บ่ไหวก็ต้องไหวละโว้ย จัดให้ตามคำขอพี่น้องเอ้ย เลิศเลอเปอเซอแน่นอน สบายดีเจโบ มาตัวเจโบ เบิ่งไลฟ์สดเมื่อกี้นะ แม่มี แม่ตา น้องแมรี่
แม่น มาค่ะ มารอบบ่ายก็ยังดีกว่าบ่มาปะลุง
มาสายดีกว่าบ่มา
แม่น
แต่ว่าสิให้มันแล้วเนาะ
แม่น ว่าก็ว่าสิเมาให้มันแล้วอยู่ บ่แล้วก็แล้วอาจจะค่ำแล้ว
ตา ตามาพี้ มาพี้ มาจับกล้องให้แน่ แต่มันแยกกันมึงรู้จักบาท มาพี้ มันสั่นแหละ
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง แม่มี่
มาเกี่ยวหญ้า เออ เอามาเกี่ยวข้าวให้หัวหน้ารอบแรก
ข้าวหญ้ากะโพดพ่อว่าหญ้าอยู่พุ่นเนี่ย นี่ยังว่าเป็นห่วงเนาะ
อยู่พุ่นอีหยัง
นั่นแห้งกระเต็ก
อยู่พุ่นอีหยังสิมี
เออ บ่เห็นว่าอยากเห็นว่าห่วงข้าวปืนหา อยู่นาบ่ได้มีแนวนี้เด้ บ่มีหญ้า เขามาเห็นหญ้าป้า
พี่น้อง สิให้หลานชายเป็นตากล้อง
สบายดีป้าลุง
มา
ป้าลุง บ่าวตาขออนุญาตเป็นตากล้องให้ลุงนะบาดนี้ ป๊าด สุดยอด สุดจัด
คำขอพี่น้องเอ้ย
แม่น
เดี๋ยวมันสิแล้วก่อน มันสิบ่ได้เกี่ยว
แม่น
พอลงไปพุ่นน่ะมันสิเปื้อน มันมีน้ำ
แม่น
ลงไปถงตัวนั้นนะ
เด้อ
มันมีน้ำก็เลยจัดให้
ป๊าด สุดยอด ป้าลุงเอ้ย เบิ่งเด้อผู้ ป๊าด จวดจวดขนาดนี้ คักแล้ว คักแล้ว ป้าลุงเอ้ย
ป๊าด จังหวะลูกหลานอยากได้นำสนั่น
<laughs> สิมีบ่แถวปากซอง หลานว่าคือสิหายากแล้วแต่เบิ่งทรง
ว่ามาดูหาอยากได้อยู่
ปกติก็อยากได้อยู่กะสีนี้
คุณพี่จัดมาให้ด้วยนะจ๊ะ
<laughs> ใส่ไปทีมงาน <laughs> นุ่งสายเขียวหั่นเลย อ้าว ป้าลุงเอ้ย เบิ่งเลย
เอาคนละสีก็ได้
แม่น <laughs> อ้า คักขนาดเลย <laughs> แจ๋วแจ๋ว หายากเลยส่งสีนี่ ปากซองย่านบ่มีอยู่ป้าลุงเอ้ย หญ้าน่ะหลายหลายป้าลุงเอ้ย เบิ่งนะผู้
ที่แรกน่ะบ่ได้มีหญ้า
ปาดโธ่ อันนี้สาวเมย์เพิ่นว่า เพิ่นหากะมาคาบแลงแหละกับสาวโบ นะ
เกี่ยวข้าวหัวหน้ารอบแลงพี่น้องเอ้ย
แม่น
มารอบแลง ตอนเช้าบ่ได้มา
แม่น
เขาเจ้าขอเพลงคู่โตกับเอง
คู่เดี๋ยวกันเพิ่มบาท
เรวตาฮักลีลาวดีให้เด้
ว้า
บ่ได้เธอก็ต้องได้ เสียงอะไรเลิศๆก็ว่าไป แน่นอนสิ
แม่น โอ้ เรวตาฮัก
ลีลาวดี ถ้ามีบุญส่ำใดเธอสิได้ร้องคู่กับฉันน่ะ
ว้า
อ้ายฮักเจ้าอีหลี ลีลาวดี น้องฮักอ้ายบ่
จวดจ้าดเลยป่าลุงเอ้ย
เอาหน่ะแม่ เอ้า โอ้ย อีลีลาวดีนี่มึงเกี่ยวกูเลยมื้อนี้
จวดจ้าดเลยป่าลุงเอ้ย สาวเมย์ต่อนะแม่บาดนี้ ฮะ ต่อนะได้กะจังว่าเด้อตัวนะ แม่น้องไข่ดาว ร้องอีหลีได้น่ะ แม่น
กูสิฆ่าอีลีลาวดีกับมื้อนี้แล้ววะ
<laughs> สิฆ่า <laughs> ลีลาวดี ระวังไว้เด้อ
บ่เป็นหยังดอกพี่น้องเอ้ย ป่าหญ้ากันนั่นนาอยู่ มุดเข้าไปนี่แหละ
<laughs>
เธอก็ตอบมากะฮักคือกันละเนาะ คันน้องบ่ฮักคงบ่กล้าเว้า
โอ้ย สุดยอดไปเลย อัดแผ่นได้เลย
เออ เจ้าคนฝันสูง เปรียบดังนกยูงอ้ายมันนกเจ้า
สาวเมย์ต่อนะแม่ สาวเมย์ รอถ่าฟังอยู่ได้นี่ รอลุ้นเจ้านะ เจ้าแม่นไปสั่งได้เด้อนะ จอยไล่ใจลอยเลยเด้อ
เอียงมึงไปเด้อ เอียงเด้อ กดแชร์พี่น้อง กดแชร์กางเกงสีเขียวในตำนาน
ในตำนานไปเลย <laughs> ตำนานนี่หายากแล้วคุมื้อนี้ป่าลุงเอ้ย
อ๋อ มาแล้วจังร้องเดียวเฮ้ย เดี๋ยวนั่งพักซะก่อน
เลย นั่งพักผ่อนซะก่อน เอี้ยงน้อยก็แบบ
โอ้ เกี่ยวหญ้านำกันพ่อแม่พี่น้อง
นี่ เกี่ยวข้าวแต่เลือก ได้เลือกป่าลุงเอ้ย โอ้ ข้าวนั่น หญ้าหลายกว่าข้าวเลยเด้อ โอ้ ทีมงานเฮาก็ปอ บ่หลายคนเท่านาเจ๊สายป่าลุงเอ้ย นาเจ๊สายน่ะ
ขอคารวะ
โพดโพ นับถือไปเลย <laughs> งานแรกของปี <laughs> แล้วแต่คาบเช้าไปเลย นาเพิ่นบักหลาย
ของโลกพ่อ
แม่น เพิ่นจัดมาประมาณ 70 แหละ รวมทั้งเอื้อยทั้งน้อง ประมาณนี้
มันไล่เมือนำก็มีนะฮะ
แม่น ให้เมือนำก็มี ก็ซั่นน่ะ
โอ้ย
80 90 พู้นแหละ คันบ่ให้เมือ แต่ว่าทีมงาน คนงานมาสวยโพด เพิ่นก็เลยให้เมือป้าลุง
งามเด้อเฮ้ย แต่ละปีนะเฮ้ย
ก็ได้เสียอย่างเดียวนี่แหละ
ปงลงเฮ้ยนี่
หญ้าหลาย เสียแต่หญ้าหลายบ่ แม่น
ผู้ใดที่ขอเพลงมานำน้องเมย์นะ
เลย
ไว้ถ้าฟังอยู่ช่องบ่าวฝั่งลาวพู้นเด้อ
เลย รอถ้าฟังที่ช่องบ่าวฝั่งลาวป้าลุง สาวเมย์สิร้องเดี่ยวไปเลยเพิ่นว่า จัดมาสี่ห้าเพลงก็ได้เพิ่นว่า ต่อเลย <laughs> ได้จักเพลง
ร้องยังร้องว่าร้องบ่เป็นอยู่
<laughs>
ผู้ให้จัดก็ว่าสิจัดมาสี่ห้าเพลง
แม่น <laughs> ค่อยเด้บ่
เออ เธอบ่ได้เข้าไปอ่านคอมเมนต์บ่เฮ้ย
ฉันอ่านอยู่แต่ฉันก็ตกใจยังว่า
ตกใจคือตกใจยังอันนี้
ฮะ ตกใจย่านร้องบ่ได้
<laughs> บ่เป็นหยัง
ได้มันผ่านไปแฮงสองเทื่อเลย
รวบรวมสมาธิซะก่อนเนาะ
แต่นี่มีแต่ว่าให้หาร้องเพลง ให้หาร้องเพลงก่อน หาก็เติมเงินเขา
แน่
เขาก็ได้ฮับด่าอันนั้นเลย
เกี่ยวข้าวไป เกี่ยวข้าวไปนำ หัดไปนำจ้ะ
บ่ฟ้าวเอานะ
<laughs>
เสีย
แม่น ป๊าด ให้เพิ่นรวบรวมสมาธิซะก่อน บ่ฮอดเวลา เพราะว่าข้อยลืมแล้วเด้ เพราะว่าแฮงแล้วเนาะ <laughs> ร้องไปนำ เกี่ยวข้าวไปนำ
หลายคนคิดว่าสิบ่ได้เห็นแล้วเนาะ
เลย
ได้เห็นคือเก่าพี่น้องเอ้ย
แม่น จวดจาดคือเก่า
บ่ได้เด้
เลย
มันอัน มันมีน้ำ
มันเปียก
เออ บ่กล้า
เปื้อน
นี่ได้
เลย
ผอมลงนะนี่นะ จังว่าใส่ได้นี่
โอ้ เลย จั่งซั่นแหละ แม่นเข่งตึงไปเลยไปเลย หุ่นดี
ผอมลงก็เลยใส่ได้
หุ่นดีขึ้น ทางนั้นทีมงานหนุ่มๆ เฮาก็ทีมงานเคยละไปลงไปทางนั้น พู้น แคมทางไปเลย ตรงข้ามนะไปนาเจสายแดก
นะ ปล่อยราษฎรซะ มาค้ามาหลาย
นาท่งข้างเฮือนก็ใกล้สิแล้วแล้ว บ่รู้ว่ายังบ่ฮอดบ่ 5 ไฮ่แหละประมาณนี้ ยังอีกบ่หลายปานใด นี่ บ่ว่าติ แสงแดดสิย่านนั่นสีส่ง <laughs> ครึ้มแล้วบาดนี้ <laughs> ครึ้มเลยบาดนี้ แม่น
ขอบคุณค่ะ
เย็นจ่วยโลดนะ เย็นจ่วยโลดป้าลุงเอ้ย
บ่มีไผหิวบ่นี่ หือ
บ่มีไผหิวข้าวบ่ หิวแต่น้ำบ่
ขาดน้ำ
ขาดแต่น้ำ
ขาดน้ำ
กะแลม อ้าว แล้วนะมื้อนี้นะ ไม่แล้วไม่ให้ขึ้น
ต้องแล้ว จังได๋ก็อดเอาให้แล้วบ่
ข้อยสิขึ้น 8 โมงเจ๊เอ้ย 2 ทุ่ม
ว่าเจ้าสิบ่แล้วก่อนบ่
ข้อยสิกินข้าวอยู่ไฮ่นาเลย
เน่อ
ข้าวปุ้นก็มี น้ำก็พร้อม
เน่อ
หมี่ก็มี
คันมาพี้แล้วต้องอ้วนแน่นอนพี่น้อง อาหารการกินอุดม
ลองเบิ่งมื้อนี้นะ
คือจังหวะไปกินเฝออยู่ไสเกาะ
อยู่บ้านนาห้วยปังค่ะ
ไปอัน ไปนั่นบ่ อ่ะ อาหารกัน
ข้อยเห็นเจ๊เกี่ยวข้าว มื้อเช้านี่ข้อยเห็นเจ้าเกี่ยวข้าวแต่เช้าๆ ข้อยเบิ่งคลิปบ่าวบอย ข้อยยังบ่ทันได้ลงซ้ำ
ฟังวิถีชีวิตของนาง นางอยู่ด้วยความลำบากลำบน นางอยู่ด้วยความไม่มีจะกิน
สู้ๆ นะเจ๊
อยากกินมัน
เจ๊จอย
ลำบากนะเธอนะไปอยู่พุ่น
เปิดแน่หมวกกันนะเจ๊จอย หัวหน้าลุยเองปะลุงเอ้ย หักผ่านมาแล้วไฮ่ที่หญ้าหลายที่สุด <laughs> ไฮ่ที่หญ้าหลายที่สุดนะผ่านมาแล้วปะลุงเอ้ย ทีนี้ไคแน่ทีนี้ วังใดนะป้าลุงเอ้ย
บาดนี้แหละมันสิได้ยืนอีกพี่น้องเอ้ย เอาแนวมาให้ยืนอีกแล้วพี่น้อง
ไอติมป้าลุงเอ้ย อุ้ย คุณจิกอะไรนี่ ได้แมงมัน โอ้
ของแสบของมัน ความ นี่เอี้ยงนำ มาเกี่ยวข้าวนำ
ความแสบของนาง นางจิกแมงมันมากินเอง แม่น
เออ หาจิก
หลายๆ แล้วป้าแม่น้องเพนที่เลี้ยงไอติมเย็น
ใช่เงินแม่น้องเพนเหรอ
ต้องขอบคุณเนาะ ผู้ใจดีเลี้ยงไอติมเนาะ
น่ะ
หวานเย็นชื่นใจ
แม่น
ขอให้รวยๆ สวยๆ ถืกเลขรางวัลที่ 1 แล้วโอนให้บ่าวบอยใช้นำแหน่เด้อพี่น้อง
สาธุ อุ้ย เฮาสิแล้วแหละท่านผู้ชม
เอาถุงหมากมาให้เอื้อยนำเด้อ
ยังอีกประมาณห้าไฮ่ลุงเอ้ย
ถ้วยอีหยังไผอยู่ในนี่ ถ้วยเกลือ
ถุงหมาก
โดย
เออ ถุงกับหมากเอื้อย
โดย โดย
เอื้อยแน่เด้อ
เบิ่งยับไป ขึ้นข้างหน้ารถ ถ้าสิเกี่ยวนี่
พี่น้อง สีเขียวปะทะสีเขียวพี่น้องเอ้ย
เอาแซ่
อะไรจะเลิศขนาดนี้
สาวแวว สาวแวว
อะไรคะ
เสื้อเจ้าน่ะเปลี่ยนให้ลุงใส่ซะ
อ้าว
เขียวทั้งข้างนอก
<laughs> ส่งเสื้อเขียวเบิดนอกใน <laughs> เสื้อทั้งนอกทั้งในเขียวเบิด
ใส่นำกันสิได้มีเพื่อนเนาะพี่น้อง เขียวนำกันเนาะพี่น้องเนาะ
เด้อ แม่นแล้ว ข้าวน่ะงามอยู่ปะลุงเอ้ย เสียแต่หญ้ามันมาถม อาจารย์น่ะข้าวปลาสุดยอดปะลุงเอ้ย หญ้ามาถมบางทีมันอาจสิเป็นผักพาวนั่นก็มีปะลุงเอ้ย ทางไหนทีมงานน้องสะใภ้ น้องเยี่ยม น้องเยี่ยม น้องมิดบ่มาเลย เนี่ย แห้วเลยน้องมิด
น้อย มึงกินเด้อ เย็นๆ น่ะน้อย คงง่ายบ่ อีต๊อก ยับออกไปไหม
เพิ่นมานำกินแมงมันเพิ่นกะ
ป้าลุง ยับมาแน่ ป้าลุงเอ้ย ยับมา จากลากันเพียงส่ำนี้ก่อนพี่น้อง อย่าลืมกดแชร์กางเกงในตำนานออกไป
แม่น จวดจ้าดเลยปะลุง อุ้ย สุดยอด นะ อย่าลืมฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ ช่องบ่าวต้าแน่เด้อ พบพ้อกันคลิปหน้าปะลุง สบายดีเบิดสู่ผู้สู่คนเนาะ